สวัสดีครับ ผมณตรัย Channel นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาสนุกกับดอกอัญชันอีกแล้วครับ วันนี้นะครับ ผมขอเสนอเป็น EP ที่ 2 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำน้ำอัญชันกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับก็เทน้ำเข้าไปนะครับ
แนะนำก่อนสิมีอะไรมั่ง
ผมจะมีการแนะนำอุปกรณ์ด้วยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีน้ำอัญชันครับ น้ำแข็งครับ น้ำมะนาวครับ และก็น้ำผึ้งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ก็เทน้ำผึ้งลงไปนะครับ จะเปื้อนแก้วไหมเนี่ย เหนียวมากครับทุกคน ต่อไปครับ ก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปนะครับ ใส่น้ำอัญชันก่อนนะครับ จะได้หวานหวาน อึ๊บเท อุ๊ยมันหก เทแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็ใส่น้ำแข็ง
บีบมะนาวบีบมะนาว
เหลืออีกไม่น้อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเทเข้าไปให้หมดเลยครับ เทเข้าไปหนึ่งเดียวเลยครับ ต่อไปนะครับก็ใส่น้ำแข็ง
บีบมะนาวให้เปลี่ยนสีก่อนสิลูกบีบมะนาวให้เปลี่ยนสีก่อน
เดี๋ยวผมจะบีบมะนาวให้เปลี่ยนสีแล้วนะครับ น้องๆลองฟังให้ดีนะครับ ว่าจะเป็นสีม่วงจริงๆไหม ฮึบ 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 บีบลงไป บีบ บีบ บีบสิ บีบสิครับ บีบ
คนจะลบพอคน
เดี๋ยวผมจะคนเลยนะครับ คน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  แล้วก็บีบมะนาวอีกกรดหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวเปรี้ยวเกินไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่น้ำอันนี้เข้าไปนะครับ โอ้โห ใส่เข้าไปมันก็กลายเป็นน้ำเย็นแล้วครับ ตะบันนี้ ประมาณ1ก้อนก็พอนะครับ งั้นผมเทหมดแก้วเลยครับ หมดก้อนเลย นี่น้ำอัญชัน
ชิม
อร่อย
น้ำผึ้งเติมไปอีก
ใส่ครึ่งมะนาวไปอีกนะครับ
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งน้ำผึ้งใส่ไปอีกใส่ไปอีก จะได้หวานหวาน
ต้องใส่นะลูก โอเค
ใส่ให้หวานหวานเยิ้มๆไปเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวต้องเช็ดก่อนนะครับ ไม่ต้อง งั้นวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ น้องๆอย่าลืมไปลองทำน้ำอัญชันมะนาวกันดูนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ